สวัสดีครับ มาพบกับช่องสามพี่น้องพาเลาะ channel ครับ มือที่สองแล้วครับพี่น้องดำนาโคก เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ได้อยู่ครับเมื่อคืนฝนตกมาให้ครับ เพราะไอ้ดินซุ่มอยู่ครับ แต่ก็ได้ดูน้ำใช้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ ตกบนมือเลยครับ แต่ตกบ่แห้งหรอกเพราะมันดินนี่แหละ นี่นะเข้าสู่วันที่สองครับพี่น้อง ในการดำนาโคกครับ เครื่องแล้วครับพี่น้อง วันที่สองครับ มื้ออื่นก็สิคงสิแล้วแล้วครับ การดำนาโคก
มันสิเขียนให้เจ้านอนคุกกี่ดินอีกเด้
เนี่ย
มีวัดได้พอยี่ให้
<laughs>
นอนเมีบลงรถ
ห้อง ห้องอย่างเดียวแล้วก็ได้
ผู้หลานก็ห้องผู้พ่อยี่ก็ห้องห้องแข่งกัน ผู้หลานเขียนให้พ่อยี่เอา ว่านติ เขียนให้พ่อยี่เอา ปากคุกขี้ดิน ให้ว่าซั่น เปิดปานน่ะเรียนไปเร็วๆเด้เรียนถึงกัน ป้าลาวะติ
ตะกี้ขุดไฟไว้นี่ย้อนว่าดำนาบ่นี่ เทิงเรานี่นะ คือแม่ ฮะ
เป็นงานหน้าเป็นงานหน้า
ขุดไฟนี่คือเพื่อว่าดูดน้ำใส่เขาบ่ตะกี้
ไอ้เขางาม เป็นงานหน้าทางงาน นี่ข้องเก่านี่ผู้เก่านี่
ตะกี้เพิ่นพากันเห็นหน้าทางเทิง
หน้าเบิด
ก็เลยขุดไฟไว้เห็นบ่นี่ไหน
ไปตั้งขุดมาก่อนดำหน้ารุ่นดำหน้า แล้วก็ขุดฝายมาดำหน้าเสีย
บ่คือก็คิดว่าขุดไฟเพื่อว่าพอได้น้ำดูใส่เขาคือขุดตั้งขุดซื่อๆซั่นดอก
ตะกี้มันมีงบ เป็นฝายฟรีมาแม่นติแม่
อืม
ก็เลยอยากได้น้ำเขา
เออ
บ่ได้เอาหรอกเขาเอามาลงให้
อ๋อ นี่ว่าไฟอิหยังที่มาอยู่เทิงโคกปานนี้ซั่นดอก
สาธารณกรตอนนั้นสาธารณกรอันนี้พ่อสอ
เออ
น้องพญาใต้มือเน็ตนี่
แต่กี้มื้อเด็ก
เบิดเนี่ยคือเราผู้ใต้เราขายไปอยู่บ้านน้ำเนี่ย
โอ้ยมื้อนี้ก็ทำแสนหนึ่งซุมื้อนี้นะ
หลายแสนบ่แม่นเด้อ
ขายมันแต่9,000
เงินมื้อเงินแสนซุมื้อนี้แม่นติ
ขายเป็นแสนเด้อเขาว่า
ขายมันแต่9,000เลยมีงานเลยขายกวดถึงหัวใจ2,500นะขาย1,100ปัญหา เดี๋ยวนั้นสื่อสารยางเห็นก็ยังไปสื่อสารยางแต่ไม่ได้ อะไร นี่ยังช่วย ขายมันแต่9,500แต่9,000
อ้าวโธ่ดำหน้าสองมือไกลแล้วๆแม่งานบักนี้ ดำเก่งคักเว้ย
ได้ละ ดำหน้าถ้าจะลังกา
<laughs> ปาดเลยที
จะดำจะเน่าก็บวชลูกบวชนี่นะ
<laughs> พูดแล้ว บ่แม่นตั้งแต่นั้นหมวดประพิษบวช
เสียคือบ่มาเบิ่งคือบ่ว่า
ไปปวดไปหมอโอ้ย
บวช
ผมกูมันเน่าคือกันแม่ หมอลำเถอะ แม่อีดอกแม่ดอกก็ได้ แม่อีถ้ามันขับปวด เอาเสียงว่าราคาเราเองเลยแม่อีคน
ฝนมาหมอลำอยู่บ่ขึ้น
นี่หมอลำ
บ่หมอลำอยู่บ่ขึ้นเหรอ ฝน
บ่
บ่ตกติ
ตัววัง
บ่ตก
นี้มาทีนึง
อ๋อ
เมื่อกี้ในกวนนี่แหละ
เอาเฮาเห็นมืดไปคักวันศุกร์วันนี้
ตกบ่ตก
บ่ตกติ มันอวยขึ้นหาเอาติ
บ่ตกมันขึ้น3
มันย่าน
ทุ่มค่อยไปบ้านฝนตก
คนบ่ได้เบิ่งหมอลำ
แบบนี้หมอลำได้โทรมาว่าฝนมาตกกับแม่มาโลดขนาด
ย่านคนบ่ได้เบิ่งหมอลำ
อืม ให้โยมหมอลำโทรบอก
น้ำโตบอก
เนี่ย
ฝนมาตก หนทางนี่เนาะหนทางบ้านดอนกลางหนทางตลาด
ติดหนทาง
ออกไปประจำนี่หยงว่าดีวะ เอาเนี่ยบันว่าอะไรย่างไปบัน เนี่ยหมอลำบันยืนพ่อว่าอยู่มาตามแม่ไปกินข้าวมาอ้าวเรากินแล้วคือเรียนไว้มีเดี๋ยวสนอก เนี่ยมีเนาะพะนะ สูบน้ำไล่พุ่นแล้ว ไล่ครับ
ไหลทางเทิงไปไปแล้ว
มันฝนตกมาอย่างไรเนาะ ฮะ ก็หันอยู่ย่ามเช้านะแต่ว่าสิไล่ย่ามสิลงไป
เขาได้ขุดคว้างได้ขุดไหลน้ำมาตินบ่นี่สายยาบ่ฮอด
คาดว่าดำ
ที่เราไล่น้ำเด้
มาน้ำคว้างมา
แล้วปล่อยมาน้ำคลอง
ดีข้องนั่น
จังไงโอ้ยลงไปนี่
คาดดำย่ามเช้าแล้วก็สิไล่ตัวผีตัวไป
อืม
ที่เราเจ้าก็ไล่ ตาตัวนั้นก่อนแล้วก็มาไล่ตัวนี้ไล่ตัวนี้
โอ้สองมือดำหน้าครับปันนี่
ขวดเบียร์มิตรเบียร์มิตรเบียร์
คุณแล้วครับ พาเอาไว้ครับ <laughs> โหคักๆเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวมืออื่นกันแล้ว เอามันแล้ว
บ่แม่นแล้วเด้กล้าเบิด
เอามันแล้วตัวอากาศมันกันแล้วตัว
อืม
ไปหาอากาศ
มื้อนี้บ่กล้าพ่อ50
ไป
บาทบ่ได้
ฮะ
มื้อนี้บ่กล้าพ่อ50 บาท
ว่าอย่าว่าเถินเหมือด
แม่นบ่
แกมาสาวแรกก็30อันนี้บ่ได้นับเหมือดอยู่ดอก เกือบ100พุ่นละมื้อเนี่ย ว่ามื้อเช้าก็ได้แหงนั่น แหงเครื่อง เอาแหงนี่แล้วไปพุ่นยังมีมาเครื่องมา
เสียงปัง
ถ้าแม่นวันในลำเท่าๆน่ะ มื้อนี้เบิดกาเด้ เห็นบ่ ก็ว่าเบิดแท้ละกา
เพราะว่า
โอ้ดำใส่บายใส่เที่ยงนี่เนาะ ดำใส่ก้อนเที่ยงนี่มั้ย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสามพี่น้องพาเลาะได้ด้วยครับ สวัสดีครับ